สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมพาทุกท่านมาชมห้องแบบ Deluxe Sea View เตียง twin นะครับหรือเตียงคู่นั่นเองนะครับที่สิตาบีชรีสอร์ทครับผมนะครับลักษณะของห้องพักนะครับก็มีการตกแต่งสวยงามนะครับในโทนสีเหลืองนะครับแล้วก็สี เลือดหมูนะฮะสีแดงเลือดหมูนะครับผมพาทุกท่านให้เห็นชัดๆนะครับเวลาท่านจะจองทัวร์มาเนี่ยนะฮะก็จะได้เห็นรูปของห้อง คลิปของห้องที่ชัดเจนนะครับท่านจะได้ สบายใจในขั้นตอนการจองนะครับว่าจะได้ห้องแบบนี้ในการเดินทางมาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะนะครับ ลักษณะของห้องพักก็จะเป็น2เตียงนะครับ2เตียงวางใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ตรงทางก่อนทางออกห้องพักนะครับทางซ้ายก็จะมี โซฟาสำหรับให้นั่งนะครับเตรียมไว้ให้2ท่านนะครับมีหมอน อิงด้วยนะครับถัดจากเตียงข้างในห้องเข้าไปนะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับที่ท่านสามารถเก็บของอะไรต่างๆได้นะครับ มีผ้าเช็ดตัวแล้วก็มีราวผ้านะครับ ตรงโซนด้านหน้าของเตียงนะครับมีทีวีมีตู้เย็นนะครับมี กาสำหรับต้มน้ำร้อนแล้วก็มีไดร์เป่าผมนะครับมีโต๊ะสำหรับการ นั่งทำงานอะไรต่างๆหรือเคลียร์งานต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูในห้องน้ำนะครับว่า เป็นแบบไหนกันบ้าง นะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับเมื่อเข้ามาก็จะเจอโถส้วมนะครับก่อนเลย แล้วก็ทางมุมซ้ายมือนะครับจะเป็นซิงค์ สำหรับ ล้างหน้าแปรงฟันมีอุปกรณ์ในห้องน้ำให้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับมีกระจกบานใหญ่ มาอีกมุมหนึ่งทางขวามือนะครับก็จะเป็นห้อง อาบน้ำ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำมีฝักบัว เรียบร้อยนะครับแยกโซนนะครับแล้วก็กั้น กระจกไว้ ครับขยับมาอีกหน่อยจะเป็นอ่าง เล็กๆนะฮะไว้ให้สำหรับการแช่ นะครับเป็นสไตล์โอเพนหน่อยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับห้องประเภท Deluxe Sea View เตียง twin ของที่สิตาบีชรีสอร์ทเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ 2 เตียงนะครับ ท่านที่อยากนอนแยกนะครับ แต่ต้องการพักแบบซีวิวก็แนะนำห้องนี้ได้เลยนะครับ ที่สิตาบีชรีสอร์ท ครับ แนะนำให้จองรวมกับแพ็กเกจทัวร์นะครับ เข้าไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.tourkohlipesatoon.com นะครับ ในห้องพักในโซนด้านหน้าก็จะมี ระเบียงนะครับ ตรงหน้าระเบียง มีโต๊ะเก้าอี้ไม้เตรียมไว้ให้เราสำหรับ นั่งพักผ่อนนะครับ เบื้องหน้าของเราก็จะเป็นทะเลวิวทะเลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องทริปน่าไปแน่นะครับ แล้วก็เข้าไปดูหาข้อมูลเกี่ยวกับ ทัวร์เกาะหลีเป๊ะได้ที่ www.tourkohlipesatoon.com ภาษาไทยนะครับ เราจะรวบรวมแพ็กเกจ ที่พักนะครับ แล้วก็ทริปดำน้ำนะครับ หนึ่งในนั้นก็รวมห้องแบบ Deluxe Sea View Twin นี้ไว้ในแพ็กเกจทัวร์แล้วด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ